โอเคเริ่มเป็นคลิปได้วันนี้ จะมาสอนไปชั้น3กันนะครับ สำหรับการไปมาเรียนานะ ชั้น3ส่วนตัวพี่ว่า แม่ง ยาก ยากครับไม่รู้ จริงๆนะ มันจะยากทำอะไร ฮัลโหล แค่ปลาบู ก่อนอื่นให้เราเข้ามาใน อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ สาหร่ายหรือต้นไม้ก็ไม่รู้ สีม่วง ปัญญาอ่อน เรือดำน้ำลุงข้างบ้านนี่ ไม่เอาลิขสิทธิ์เลย โคตรลิขสิทธิ์เลย ลุงเรือดำน้ำลุงเลย ลุงตู่เอ๊ะ อืดอืดเลยน้ำลุงอืดอืด ครับมาอยู่ด่านปลาแล้วครับ รีบไปรีเรือดำน้ำลุงข้างบ้านนะครับ
พี่คิดว่ามีนะ หอยเม่นนี่เป็นเลเวลศูนย์นะเนี่ย หอยเม่นเลเวลศูนย์หอยเม่นนี่อร่อยนะครับทำปูหลีได้แต่ว่าเราจะไม่ล่าวันนี้เราจะฝึกล่าปลาเก๋าก่อนเพราะว่าปลาเก๋าปกติแล้วอยู่ใต้โขดหิน มันจะอยู่นิ่งๆใต้โขดหินหลบเราไม่ได้ว่ายไปว่ายมามันเป็นปลาล่าเหยื่อด้วยแล้วมันเป็นปลาที่เนื้อแน่นมากเราควรจะล่าปลาเก๋าก่อนเพราะถ้าเกิดเราล่าปลาเก๋าเป็นเวลาเราติดเกาะเราดำน้ำออกไปไกลแค่นิดเดียวเราสา มารถที่จะหาอาหารได้เลย มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมาก เอาล่ะใครที่จะขึ้นเกาะนี้ ตอนนี้
เรือน้ำอยู่ข้างบ้านช้าจังวะ เริ่มร้อนละ
เอาได้รบกวนด้วยใครครับ หัวหน้าช่างคนนี้ฝากด้วย
มึงจะรีเวลาเล่นกันทำไม ถามจริงอ๋อมันก็ไม่เปิด
เชื่อไหมมันสามารถขี้แล้วแบบปลาเล็กมันจะมาตอมจริงไหมครับพลทหารบีเชื่อไหมครับ เอามันเรื่องจริง มันก็จะมากินไง พี่ก็ต้องเอาผมไปด้วยนะ ไปขี้เหรอ เตรียมตัวทุกคนไป เจอกันมีหอยเม่นด้วยเฮ้ย ทำยังไงก็ได้ อย่าให้หนูจับปืน นัวนัวไม่จริง ปลาฉลามไม่สามารถสู้เราได้ ตามทฤษฎีแล้วมันไม่มีฉลามที่ดุร้ายเหมือนฉลามขาวน่านน้ำทะเลไทยมันไม่ได้เย็น เพราะฉะนั้นฉลามที่เราจะเจอคือหัวปากหรือฉลามหัวค้อนที่มันตัวใหญ่ แต่เรามีปืนอยู่และเราอยู่กันเป็นกลุ่มปกติฉลามธรรมดามันจะไม่โจมตีอะไรที่อยู่กันเป็นกลุ่ม มันจะโจมตีเฉพาะตัวที่เหมือนแมวน้ำตอนเราอยู่บน surfboard แต่เราไม่ได้อยู่บน surfboard เราดำน้ำอยู่ มันจะไม่เข้ามา และมันไม่ได้อยู่รวมกันเป็นฝูงแบบใหญ่ๆนะฉลามที่มันดุร้ายอ่ะ มันอยู่เดียว เจอยากไหมครับไอ้นั่น แม้เจอเราอะอยากเจอเพราะอะไรเรามีปืนยิงปลาแค่เราไม่มีตะขอเราสามารถดันปากมันออกไปได้หรืออะไรเงี้ยตามสัญชาตญาณมันหนี
เพราะว่าตรงระบบประสาทมันอะอยู่ตรงจมูกตรงข้างหน้า
เราจะใช้ตีนกบเลยนะ มันกลัวตีนกบใช่สิ่งที่มันน่าเสียดายก็คือเรามีปืนในการล่าปลาแค่กระบอกเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้
จะรีเวลาเล่นหา
มิสเตอร์
ใส่
เจอกัน เดี๋ยวจะเอาอาหารมาประกอบอาหารกินกันบนเกาะนี้
ให้ทุกคน มันจะรีเวลาเล่นหาพระแสงอะไรวะ
พลทหารบีใช้ยังไงครับลองดูกัน พลทหารบีเสียงดังฟังชัดให้กับคนดูทางบ้านติดตามด้วยนะครับ โอเคมันจะมีเชือกซึ่งบางอันเนี่ยเชือกมันไกลมากแต่ของเรามันไม่ได้ไกลขนาดนั้นระยะก็ประมาณ3 เมตรได้ก็หวังผลได้
รู้ดิไอ้ป่า
อย่าหันปืนไปหาเพื่อนเด็ดขาดเข้าใจไหม
แล้วกูผ่านแบบครั้งเดียวไง ครั้งเดียวไม่ตายเลย ครั้งเดียว ไม่ตายเลย มีใครทำได้ไหมนอกจากโบนะนอกจากโป มีใครขับเรือดำน้ำผ่านชั้นสามครั้งเดียวได้ไหม บอกมาหน่อย บอกมาหน่อย จิ้มลิงก์เอ้ยไม่ใช่จิ้มคอมเมนต์ด้านล่างหรือบอกมาเลยใครทำได้ ให้รางวัล ซีเข็ด ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประกาศเซิร์ฟดีว่าตอนนี้กูร้อนแล้ว กูเริ่มเป็นออนไลน์ มึงดู แม่ง จะปรับเป็นตอนเช้า พักมึงอะ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งไม่ปรับเป็นตอนเช้าจะหลุดไอ้สัส ทรมานกูหรือเปล่า บ้าบ้าเปล่าบ้าปะเนี่ยบ้าปะ สติดีปะเนี่ย เร็วๆดีแม่ง มันมึนด้วยครับมันมึนปะครับมันมึนปะครับ ถามแค่นี้แหละมันมึนหรือเปล่า เงินฟรีผม ดำน้ำอยู่ไอ้สัตว์เนี่ย บ้าปะเนี่ย ทำไมมันแปลกๆวะ แปลกๆอะ
อันนี้คือผมขยับไปมั่วนะไม่มีคนสอนผมนะในการลอยน้ำแต่เราจะลองดู นี่เป็นการลอยเฉยๆนะแต่ว่าไม่มีอะไร โคตรแรงปึ๊บเลยนี่แค่2,000เองถ้าเกิดปืนมันใหญ่กว่านี้โหดเลยคือเราน่าจะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปส่วนเท้ากบก็โอเค
อะไรมึงเนี่ย มึงอะไรเนี่ย มึนปะเนี่ย โอ้โห เกมมึน เกมมึนไอ้เหี้ย ไปเถอะ เข้ามาเป็นปีแล้วเนี่ย ไอ้ควาย โอ้โห แม่ง อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ย โอ้ เกมมันเป็นอะไรปะเนี่ย มึนปะเนี่ย